สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเคลียร์แล้วสบายใจเคลียร์ด่วนเคลียร์ไวบริการเคลียร์ทั่วไทยเรื่องนี้ต้องเคลียร์ผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับเราเจอกันวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 แบบที่คุณผู้ชมได้เห็นครับทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลออกมาประกาศผนึกกำลังแก้รัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก้รัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคุณสมบัติหรืออำนาจขององค์กรอิสระในการพิจารณาว่าบุคคลใดสมควรที่จะดำรงตำแหน่งหรือไม่ นี่คือสิ่งที่กำลังเป็นคำถามร้อนๆในสังคมอย่างรุนแรง เราไม่ชอบหรือกับการที่มีรัฐธรรมนูญมาคัดกรองบุคคลที่ต้องสมบูรณ์พร้อมในการรับดำรงตำแหน่งเพื่อบริหารประเทศชาติในช่วงแรกนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับสวัสดีครับสวัสดีครับแหมขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ที่สละเวลามา
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณต้นครับยินดีครับ ครับ
อย่างที่เห็นเลย
ครับ
ตอนนี้ประเด็นร้อนเลยถามอาจารย์ก่อนเลยเห็นด้วยกับการที่
ครับ
สสทั้งสภาตอนนี้เขาลงชื่อเข้าชื่อแก้รัฐธรรมนูญปี 60 ไหม
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยเลย
เห็นด้วยเลย
โอ้โห
นะเพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยกลไกในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยหลายเรื่องมันถูกเอามาใช้ให้กลายเป็นเรื่องที่เราเรียกว่ากฎหมายให้กลายเป็นการเมือง
ฮะ อืม
นะคราวนี้พอใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมืองเนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นที่เอามาร้องเพื่อที่จะกลั่นแกล้งหรือใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองกันนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการแก้ใน6เรื่องนี้ไม่ได้มีผลย้อนหลังนะ
ฮะ อ่า
ไม่ได้มีผลย้อนหลังหลายคนบอกว่าแก้เนี่ยจะเหมือนนิรโทษกรรมไม่เหมือนครับเพราะไม่ได้มีผลย้อนหลังมีผลต่อไปข้างหน้าในอนาคต
ฮะ อ่า
และขณะเดียวกันไม่ได้บอกว่าแก้แล้วยกเลิกเรื่องจริยธรรมไม่ใช่ เรื่องจริยธรรมยังมีอยู่ครับเพียงแต่ว่าเขาทำให้มันชัดขึ้น
ฮะฮะ อ่า
นะอย่างเช่นเรื่องของการที่จะไปร้องว่าบุคคลใดเนี่ยจะถือว่าขาดคุณสมบัติหรือมีปัญหาเรื่องจริยธรรมไหม
ครับ
ต้องใช้เสียงศาลรัฐธรรมนูญ2ใน
อืม
3นะไม่ใช่5ต่อ4อะไรแบบนี้ไม่ได้
ฮะ
2ใน3ก็ไม่ได้เยอะก็คือ6ต่อ 3ก็เพิ่มขึ้นอีกแค่เสียงเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเสียงข้างมากพิเศษนะครับ
ครับครับ อ่า ฮะ
และนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของกระบวนการในการที่จะบอกว่านักการเมืองคนนี้มีปัญหาคุณสมบัติหรือจริยธรรมเขาก็ทำให้ชัดขึ้นเช่นต้องมีพฤติกรรมนะครับต้องมีการพิสูจน์พฤติกรรมด้วย
อืม อ่า
หรือจะต้องดูคดีว่าคดีนั้นเนี่ยอยู่ในชั้นศาลฎีกาแล้วหรือไม่นะฮะเพราะตรงนี้มันจะแก้ประเด็นต่างๆได้ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกัน ฮะแต่เริ่มเนี่ยอาจารย์ยุทธพรบอกว่าผมเห็นด้วย
ใช่
ถ้าอย่างนี้
ครับ
เอาแบบชาวบ้านก่อนนะเอ๊ะมันไม่ดีเหรอ
ครับ
คือ ถ้าคุณไม่เป็นคนผิดสมมุติอาจารย์เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นสสผมเป็นสส
อืม ครับ ครับ
ผมเนี่ยดำมาเลยเทามาเลยอาจารย์นี่ขาวมาเลยอาจารย์จะกลัวอะไรกับการมีรัฐธรรมนูญแบบนี้
อ่า ครับ ไม่กลัวครับแต่ที่กลัวก็คือการเลือกปฏิบัติในการร้อง ที่กลัวคือกลัวตรงนี้ไปดูนักร้องเลยครับนักร้องที่เขาไปร้องกันนู่นนี่นั่นอยากให้การเมืองใสสะอาดเนี่ยเขาเลือกร้องเฉพาะบางคนถ้าเป็นพวกเดียวกันเขาก็ไม่ร้อง
เอาก็อีกพวกนึงก็ร้องฝั่งตรงข้ามไปเลย
<laughs> อีกพวกหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้การเมืองแบบนี้ก็ได้
เอาใช้ อย่างที่ว่ากลับมานะ
<laughs> ครับ
ถ้าอาจารย์ขาวผมดำนะผมนี่ทาแป้งตัวดำมาเลย
ครับอืม ครับ
ทาแป้งตัวดำมันแปลกไหมมันก็แปลกอยู่นะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
<laughs> เสร็จ
ครับ
อาจารย์บอกว่านี่เป็นพวกไปร้องนะอาจารย์จิ้มผมเลยเฮ้ยไอ้ต้นนี่มันเสร็จแน่ๆไปร้อง
ครับ ไปร้อง ครับไปร้อง
แต่อาจารย์ตัวขาว
ครับ
ผมนี่ก็จิ้มอาจารย์เฮ้ยร้องยุทธพร
ครับ
ร้องให้ตายก็ไม่ผิดไง
แล้วคนตัดสินเนี่ย เขาตัดสินยังไงล่ะที่ผ่านมา
เอานั่นแปลว่าเดี๋ยวนะ
<laughs> ครับ
ถ้าสมมุตินะเถอะไม่มีผลย้อนหลังแต่เรายกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับกรณีอดีตนายกเศรษฐาทวีสิน
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
ถ้าเกิดเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่แก้แล้ว
ครับ
54นี่ไม่ตกเก้าอี้
ไม่ตกเก้าอี้
ไม่ตกเก้าอี้นะคือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งฟังว่าจะมีผลย้อนหลังว่าคุณเศรษฐาจะกลับมายกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ถ้าแก้แล้ว
ครับ
ต่อไปนี้คุณเศรษฐาจะตกเก้าอี้ด้วยคะแนนเท่าไหร่
6-3
6-3
ใช่ครับเป็นอย่างน้อยหรืออาจจะมากกว่านั้นเช่น90อะไรก็ว่าไป
90 8 1 7 2แต่น้อยที่สุดคือ6-3 ทำไมมันต้อง2
6-3
ใน 3อาจารย์ 5-4 ก็ชนะแล้วนี่
ก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญไงเพราะนั้นเนี่ย5-4เนี่ยมันเป็นลักษณะของความก้ำกึ่งซึ่งมันสามารถที่จะพลิกไปพลิกมาได้เราไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่านี่คือเสียงข้างมากพิเศษ ก็บอกได้แค่ว่าเป็นเสียงข้างมากเท่านั้นแต่ในเรื่องที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันต้องใช้เสียงข้างมากพิเศษแม้ทั้งในรัฐธรรมนูญเนี่ยการโหวตในบางเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ยยังต้องใช้เสียงข้างมากพิเศษเลยอย่างเช่นในกรณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 256 รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนอกจากเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแล้วเนี่ยยังต้องไปโฟกัสอีกว่าวุฒิสภานั้นเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า1 ใน 3ต้องอยู่ในนั้นด้วยเห็นไหมมันยังต้องมีกลไกอะไรพิเศษเลยสำหรับเรื่องที่สำคัญสำคัญครับ
เอาสมมุติถ้ามันย้อนกลับไปได้อีก
ครับ
ทักษิณชินวัตรในวันที่ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกแล้วไปเจอ
ครับ
ข้อ
บกพร่องโดยสุจริตตอนนั้นนะบกพร่องโดยสุจริต
ซุกหุ้นตอนนั้นเขาบอกซุกหุ้น 87
ครับ
บกพร่องโดยสุจริตแต่นั้นเขาผ่านนะ
ครับก็ผ่าน
ไอ้อย่างนี้
ก็ไม่ได้สิ
ก็เสร็จเหมือนกัน
ก็เสร็จเหมือนกันก็ต้องใช้เสียงข้างมากพิเศษ
เพราะไม่ถึง2 ใน 3 อ๋อ
ใช่
คือคุณทักษิณวันนั้นจะพ้นจาก
ครับ
กรณีซุกหุ้นต้องได้ 10 จาก
ใช่ ใช่
15ถูกไหม
ใช่ก็ใช้เสียงข้างมากพิเศษไง2 ใน
โอ้
3
ถ้าล่ะเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะมีคนได้ประโยชน์คนเสียประโยชน์นะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าถอยไปปี 2544-45 คุณทักษิณตกเก้าอี้เพราะไม่ถึง10เสียงวันนั้นเขามี 15 เสียงนะ
ครับ ใช่ ไม่ถึง2 ใน 3 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเวลานั้นมี15
แต่ถ้าถอยไปเดือนสิงหา
ครับ
คุณเศรษฐาไม่ตกเก้าอี้เพราะไม่ได้2ใน3 โอ้เฮ้ยมันก็มีทั้งเสียและได้นะ
ครับ ครับ ใช่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ย้อนหลังนะไอ้สิ่งที่เราพูดนี่คือเหตุการณ์สมมุติว่าถ้าวันนั้นเนี่ยถ้ากติกามันแก้แล้วแต่ทั้งหมดนี่เขาไม่ย้อนหลังเราเดินไปหน้าอย่างเดียว
ใช่ คือที่ผมสมมุติเนี่ยให้มันมีตัวละครไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมนึกไม่ออกใครวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ให้มีตัวละคร อะไรอย่างนั้นใช่
แต่
ครับ
อาจารย์มันแปลกมาก
ครับ
คนไม่เชื่อว่าจะไม่ย้อนหลังคนไม่เชื่อ อาจารย์ต้องเคยได้ยิน
โปรดดูในร่างที่เขาเขียนก่อนในเขาเขียนในร่างชัดเจนว่า
ไอตัวร่างแก้ใช่ไหม
ใช่เดินหน้าไปข้างหน้าครับนับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้บังคับ
ถามอาจารย์ในแง่ของกฎหมายก่อน
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาเขียนตรงนี้ล่ะเขาเขียนในร่างว่าการแก้นี้จะมีผลเดินหน้าอย่างเดียว
ครับ เดินหน้าอย่างเดียวครับ
อนาคตเขาจะรวมหัวกัน
ครับ
500เสียงกลับมาแก้ย้อนหลังได้ไหม
คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดแต่ว่าไม่ง่ายเพราะอะไรเพราะว่ามันก็ต้องมีกลไกในชั้นของสวอีกชั้นหนึ่งด้วยนะในการที่จะไปโหวต
อาจารย์พูดเหมือนไม่เห็นสว
<laughs> ไม่
อาจารย์ยังเห็นอยู่อาจารย์ยังเห็นอยู่ใช่ไหม
แต่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกแบบมาในสมัยที่สว250นี่เขาบล็อกการแก้รัฐธรรมนูญอะไรไม่ใช่เหรอแล้วตอนนั้นเราก็บอกว่าสว250นี่คือคนดีที่เขามาช่วยป้องกันไม่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกแก้โดยนักการเมือง อ้าวหลักการมันก็ต้องเป็นหลักการสิเพราะวันนี้เปลี่ยนกลุ่มสวเราจะเปลี่ยนหลักการเหรอพอเปลี่ยนกลุ่มสวเราจะเปลี่ยนหลักการนะหลักการนี้ใช้มาตั้งแต่ปี250ถึงปัจจุบันใน7ปีไม่เคยเปลี่ยนแต่พอเปลี่ยนสวเราบอกเราอยากเปลี่ยนหลักการอ้าวมันยังไงฮะหลักการมันคือหลักการสิ
นี่เดี๋ยวผมตีมือเบาๆเลย แต่ว่าเอาล่ะ
ครับ
มันไม่ได้ง่ายกันแล้วกันอย่างที่อาจารย์ว่าแต่ถามว่าอนาคตเขามีสิทธิ์จะวกกลับมาไหมก็มีสิทธิ์
ครับ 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 ก็มีโอกาส
อยู่ที่เขากันแล้วกัน
มันก็ขึ้นอยู่เสียงในรัฐสภาครับ
อยู่ที่เขากันแล้วกัน ทีนี้อีกข้อหนึ่งเอาล่ะพอคุณไปแก้คุณสมบัติคุณไปแก้คะแนนส่งคะแนนเสียงประชาชนก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วคุณเป็นอะไรกับศาลมากไหมทำไมคุณถึงคิดว่าศาลไม่ยุติธรรม
ครับ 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 ไม่มีใครคิดว่าศาลไม่ยุติธรรมนะแต่ว่ากลไกกระบวนการเหล่านี้มันเกิดการใช้กฎหมายให้กลายเป็นการเมือง
อ๋อตกลงไอ้คนร้องนั่นแหละ
เพราะเวลาเขาไปแก้นะเขาไม่ได้แก้อะไรเรื่องศาลเลยนะไม่ได้ไปแก้องค์ประกอบที่มาอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้แก้เขาแก้ตัวรัฐธรรมนูญในเรื่องว่ากระบวนการในการร้องเนี่ยให้มันชัดขึ้นเขาไม่ได้เอาเรื่องจริยธรรมออกนะจริยธรรมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าบอกว่าให้ชัดในเรื่องของพฤติกรรม นะพฤติกรรมในการที่จะสอบว่ามีจริยธรรมเนี่ยต้องมีพฤติกรรมที่มาพิสูจน์นะหรือว่าในเรื่องของคดีความต้องมีคดีความที่อยู่ในชั้นศาลฎีกาจึงจะถือว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องจริยธรรม
ครับ ครับ
นะคือวันนี้มันมีคำอยู่สองคำนะจริยธรรมทางการเมืองกับการเมืองเรื่องจริยธรรมจริยธรรมในการเมืองเป็นเรื่องที่ดีไม่มีใครปฏิเสธเลย
ครับ
และกลไกในการตรวจสอบก็เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นด้วย
ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยและการตรวจสอบนั้นก็เป็นสิ่งที่เราควรสนับสนุนนะโดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการใช้อำนาจรัฐที่ไม่ชอบนะแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาวันนี้มันคือการเมืองเรื่องจริยธรรมคืออันที่สองนะไม่ใช่อันแรกนะเพราะนั้นวันนี้เราจะตัดวงจรไอ้เรื่องการเมืองเรื่องจริยธรรมยังไง นะอันนี้คือโจทย์ใหญ่
อย่างนั้นลงไปเลยก็แล้วกันเอาเรื่องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ครับ ครับ ครับ
ตามข่าวที่เขาไปเห็นร่างกันนะ
ครับ ครับ
จะแก้เป็นคำว่าไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตคือ
ครับ
ถึงขนาดว่าต้องเห็นก่อนถึงจะห้ามดำรงตำแหน่งเลยอ่ะ
คือต้องมีพฤติกรรมไง เพราะนั้นถ้าเดิมเนี่ยไม่ได้ใส่คำว่าพฤติกรรมนั่นหมายความว่า มันเป็นลักษณะของนามธรรมนะ เรื่องการจะบอกว่าคนนี้ไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตมันก็ชี้ได้หมดอ่ะ
อาจารย์แต่ ในตอนตัดสินคุณเศรษฐาเนี่ยมันมีคำว่าวินยูชน
ครับ ครับ นั่นน่ะคือ
วินยูชนคือคนปกติเหมือนอาจารย์อย่างผม
ครับครับ
พึงรู้
ครับ
แล้วเรายังต้องไปซ้อนอีกว่าต้องมีพฤติกรรมอันเป็นที่ประจักษ์
ครับ แล้ววินยูชนถ้าย้อนกลับไปในรัฐบาลก่อนๆนะเขาก็แต่งตั้งบางคนนี่ก็ยังอยู่ในรัฐบาลคุณเศรษฐาเหมือนกันนะ
มันก็คนเดิมนะ
ทำไมอะฮะวินยูชนยังไม่เกิดเหรอตอนนั้นอะวินยูชนยังไม่เกิดเหรอหรือยังไง
เข้าใจแล้ว อันนี้ต้องฟังนะคือที่เรารังเกียจในสมัยคุณเศรษฐา
ครับ ครับ
ใครรังเกียจก็รังเกียจใครรักก็รักแต่หลายๆคนที่ถูกรังเกียจในสมัยคุณเศรษฐา
ก็เคยอยู่มาก่อนนั้น
หลับตาคิดหรือลืมตาคิดก็เห็นหน้า
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ้าวถ้าสมมติเราย้อนกลับมาที่คุณพิชิตก็ได้
ครับ
อย่างคุณพิชิตเนี่ยที่ทำคุณเศรษฐาตกเก้าอี้เพราะถูกศาลตัดสินจำคุก
ครับ ครับ
ซึ่งมันเข้าข่าย
ไม่ใช่ศาลตัดสินจำคุกนะเป็นเรื่องของคำสั่งศาลในกรณีละเมิดอำนาจศาลครับ
คำสั่งศาล ที่ไปละเมิดอำนาจศาล
ใช่
อย่างเงี้ย
ครับ
ถูกตัดสินไหมถ้าแก้ได้
ถ้าแก้ได้อันนี้ก็ต้องมาวินิจฉัยว่าเรื่องการละเมิดอำนาจศาลนั้นเป็นกระบวนการในทางอาญาไหมซึ่งไม่ใช่ กระบวนการในอาญาเนี่ยต้องพฤติกรรมนะต้องพฤติกรรมซึ่งพฤติกรรมนั้นเนี่ยในคดีอาญาของคุณพิชิตเนี่ย พนักงานสอบสวนและอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องตรงกันเลยนะครับนะและนอกจากนี้ก็ยังมีเอกสารหลักฐานทางราชการเนี่ยนะในการที่จะบอกว่าบุคคลซึ่งในคดีถุงขนมเนี่ยเขาก็ให้การเอาไว้ว่าเขาไม่ได้ไปปรึกษาหารืออะไรกับคุณพิชิตเลย แล้วก็ไม่ได้มีคุณพิชิตมาเกี่ยวข้องหรืออยู่ในสถานที่เกิดเหตุณวันนั้นด้วยครับ
ในมุมมองของอาจารย์ยุทธพรก็คือว่า
ครับ
คุณพิชิตเนี่ยให้การว่าหิ้วผิดใบแล้ว
คือคุณพิชิตไม่ได้หิ้วเอง
โทษที
คุณพิชิตไม่ได้หิ้วเองบุคคลอีกคนหนึ่ง
เขาหิ้วผิดใบ เสร็จแล้วเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปถามไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรคุณพิชิตเลย
เขาไม่ได้ผิดอาญาแต่เขาไปละเมิด
ครับ ละเมิดอำนาจศาลซึ่งการละเมิดอำนาจศาลเนี่ยศาลสามารถจะสั่งได้โดยไม่ต้องมีพยานหลักฐานอะไรเลยก็ได้นะ
อำนาจศาล
เพียงแค่ลักษณะของการที่ศาลมองด้วยดุลพินิจของศาลก็สั่งได้
อาจารย์แต่เอา
ครับ
เราคุยกันนะเราคุยกันผ่านหน้าจอนี่แหละ
ครับ
แล้วอาจารย์ไม่คาใจจริงๆหรอ
ครับ
ว่ากรณีนี้มันน่าจะเข้าข่ายอะเอาเราคุยกันภาษาชาวบ้านเนี่ย
การที่เราจะบอกว่าใครเนี่ยเขาผิดเนี่ยมันต้องมีหลักฐานใช่ไหม อยู่เราจะไปกล่าวหาเขาเนี่ยมันก็คงไม่ได้ใช่ไหม การที่เราจะไปปรักปรำว่าคนเนี้ยเขาทำผิดอะไรต่างๆมันต้องมีหลักฐานนะครับ
แต่มันมีถุงนะ
ถุงเนี่ยเขาหิ้วไหมล่ะ
มันมีตังนะ
เขาหิ้วไหมล่ะ
อ่า
เขาไม่ได้เป็นคนหิ้วอีกคนหนึ่งหิ้วและคนหิ้วเนี่ยก็ให้การเอาไว้มีบันทึกในเอกสารราชการ
ฮะ อ่า ฮะ
ว่าไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ไปสอบถามปรึกษาอะไรเลย
อาจารย์อย่างนี้นะสมมุตินะเกิดอาจารย์เป็นผู้มีอำนาจผมอะ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งใจหิ้วถุงไปให้อาจารย์บ้าง
ครับ
ผมไปหาไอ้เป๋อไอ้ป่องที่ไหนมาเฮ้ยมึงหิ้วไปให้อาจารย์หน่อยผมก็รอดสิ
ครับ ก็ต้องดูว่ามีความสัมพันธ์ไหม
รอบหน้าผมก็สบายสิ เออ
เราไม่ได้บอกว่ากระบวนการแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกแต่ถ้าไม่มีความสัมพันธ์เราไปปักปำเขาได้ไงล่ะไม่งั้นต่อไปก็ใครเหม็นขี้หน้าใครก็ไป
เอาไม่อย่างนี้ไอ้เป๋อไอ้ป่องเนี่ยเป็นลูกน้องผมนะ
แจ้งความอะไรกันอย่างนี้เหรอ
แต่ว่ามันไปให้การว่าไม่เกี่ยวกับผม
ไม่ มันต้องดูในเอกสารราชการแล้วก็มีการพิสูจน์เอกสารราชการนะแล้วเอกสารเหล่านี้คือเอกสารราชการ
อ๋อ อืมอืม
นะไม่ใช่เป็นการไปยื่นคำร้องโดยเอาข่าวในเน็ตไปยื่น
ฮะ
นะ
อ่าอ่า
ซึ่งเนี้ยเราก็เห็นเยอะแยะการยื่นคำร้องเอาข่าวในเน็ตไปยื่นอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
อ่าทีนี้อีกประเด็นหนึ่งอาจารย์ผมว่าต้องได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันแล้วล่ะตอนเนี้ย
ครับ ครับ
เฮ้ยแต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยมันควรจะไปสุดที่อำนาจของศาลไหมทำไมคุณจะต้องมาเขียนล็อกเอาไว้ก่อนอย่างนี้ว่า
ครับ ครับ
ไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำเป็นที่ประจักษ์นี่พวกคุณเขียนกันเอง
นี่ก็สุดท้ายก็ไปสุดที่ศาลไม่ได้มีใครบอกเลยว่าเขียนอย่างนี้แล้วจะจบโดยไม่ไปสุดที่ศาล
เออ เอออ่ะ ฮะ
ไปสุดที่ศาลแต่เป็นการจำกัดกรอบให้มีความชัดเจนมากขึ้น
อืม
ว่าการจะวินิจฉัยในเรื่องเหล่านี้
อ่า
จะต้องมีพฤติการมีสิ่งที่พิสูจน์ได้
ฮะ
นะมีกระบวนการในการแสวงหาพยานหลักฐานต่างๆ
อ่า
ครับเพราะไม่งั้นวินยูชน
นะ
ก็จะเกิดขึ้นอีก วินยูชนสายตาสังคมก็เกิดขึ้นอีก
เอออ่า
แล้วลองคิดกับการคุณต้น
อ่านะ ฮะ
ถ้าวันหนึ่งวินยูชนเนี่ยมาเล่นงานอีกฝั่งหนึ่งบ้างอ่ะ
เออ
ก็เมื่อกี้คุณต้นยังพูดถึงเลยบอกอ้าวจะไปเชื่อสวได้ยังไงเอาก็เมื่อก่อนก็เห็นเชื่อสวไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่าเข้าใจนะคุณผู้ชมเข้าใจนะผมพยายามรวบรวมมาถามนะถูกไหมทั้งหมดนี้อาจารย์ต้องได้ยินแล้วล่ะที่เขาตั้งคำถามกันอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะนะ
เห็นไหม เห็นไหม ครับ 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 ใช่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 
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ